ที่อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้น โดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกัน โดยพี่แนะนำเจ้า MVIP เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกม ปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆ ซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ 20 บาทเท่านั้น ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีน้องๆทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็อยู่กับพี่เช่นเคย Notice นะครับ ก็วันนี้นะครับพี่ก็มี After Stage นะครับ เป็นการสรุป stage หรือสรุปเวที Discord อัปเดต 8.0 มาให้เองนะครับ หลังจากที่อัปเดตที่แล้วมันไม่ได้มีแก่นสารอะไรมากนะเขาก็เลยไม่ได้ทำสรุปมาให้ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือต่อให้เราไปฟังๆกันแล้วมันมีแต่น้ำเนี่ยมันจะมีใจความให้สรุปออกมานะว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดกัน แต่ก่อนอื่น คนเห็นปกก็อาจจะแบบหุยเชี่ย Dragon Ball มานี่หว่า หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ดู sneak เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิด sneak ให้น้องๆดูก่อนละกันนะครับผมอ่ะพี่ขออนุญาตเปิดเสียงเบาๆนิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวเปิด full screen ให้ดูนะครับ อันนี้มันจะเบาไปไหมไม่เป็นไรหรอกนะ ฟัง นี่โอ้เย็ดเข้แบบต้องอุทานกันว่าเย็ดเข้กันเลยทีเดียวนะครับผมเป็นในส่วนของโบลี่นะครับภาคซูเปอร์นั่นเองนี่โอเคก็ไม่ได้แบบไม่ได้มาเยอะไม่ได้มาเยอะแต่ว่าก็มีให้ดูใช่ว่าก็มีให้ดูนะครับผมหายๆกันไปครับหายๆกันไปก็นี่ครับแล้วก็เขาได้ยืนยันใน sneak แล้วนะครับก็พวกเองอ่ะขอกันมานานแล้วแหละโดย unit ตัวนี้เนี่ยจะเป็น unit Second Ever Quest Vanguard นะครับ Second Ever Quest Vanguard แสดงว่าเขาการันตีแล้วว่าจะเป็น Vanguard ตัวต่อไปที่เป็นฟรีนั่นเอง แต่ว่าจะเป็นลักษณะไหนเดี๋ยวรอดูละกันนะครับผมอันนี้เขายังไม่แน่ใจนะว่าพูดถึงตัวของเบจิต้าหรือเปล่า หรือหมายถึงตัวของโบลี่นะนี่ต้องรอดูนะครับ เพราะว่าตัวของ Second Ever Quest Vanguard เนี่ยมันก็มีในส่วนของตัวทรงที่เคยมีมาก่อน แล้วก็เป็น Second Evo นั่นเอง แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันอาจจะหมายถึงตัวโบลี่ก็ได้นะ ตัวโบลี่ก็อาจจะแบบว่าเป็นตัวรู้แล้วก็ Evo เป็น Secret แล้วก็ Evo เป็น Vanguard หรือเปล่านี่ต้องไปรอดูอีกที แต่เขาบอกว่า Vanguard แล้วนะ อันนี้ก็คือ confirm ได้แล้วว่าจะมีตัว Vanguard เพิ่มแน่นอนนะครับประมาณนี้โอเค ก็จบกันไปต่อไปในส่วนของตัวข้อมูลสรุปอัปเดตของตัว stage นั่นเอง โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเค เนื้อหาสำคัญก่อนเลยนะครับ ตัวของ The All Over Heaven นั้นจะไม่ได้มาในอัปเดตต่อไปนะครับเขาเนี่ยจะได้มาในอัปเดต 9.0 หรืออัปเดตรอบปีนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ 8.5 หลายๆ คนลือกันนะพี่ได้ยินน้องๆหลายคนพูดกันหรือว่าเอ้ยมันจะมา 8.5 นะครับ มันไม่ได้มา 8.5 นะครับผมก็นั่นแหละอย่างที่พี่บอกไปนะครับว่าเขา ได้ทำการพูดไปแล้วว่าเขาจะเอามาลงจุดศูนย์นะครับเป็นอัปเดตใหญ่ Familiar เนี่ยมีการแบบมุ่งที่จะพัฒนาต่อไปนะครับ เพราะว่ามันง่ายที่จะมอบให้กับผู้เล่นอะไรเงี้ยแล้วก็ในอนาคตเนี่ยสามารถจัด poll ให้กับ community ได้ด้วยอะไรประมาณนี้ก็คือลักษณะพี่มองว่าเขาอาจจะเป็นการชุบชีวิตของ unit ตัวเก่าๆ หรืออะไรทำนองนี้แทนนะ คิดว่าแบบนั้นมันจะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ Vanguard เนี่ยจะไม่ได้รับ buff เพิ่มอีกแล้วนะครับ ก็คือพวกโกจิต้าหรือพวกเดวโลเนี่ยก็คือเต็มระบบก็ตามนั้นนะครับ แต่ว่า only familiar can be buff นะครับ มีแค่ familiar เท่านั้นที่จะถูก buff ขึ้นมานะครับ ก็อาจจะแบบนกอ้วนดีขึ้นจมูกดีขึ้นต่อไปนะครับ PVP ตอนนี้ก็แช่ไว้อยู่นะครับ จนกว่าปัญหาหลักๆ นั้นจะถูกแก้ไขนะครับ จะไม่มีpassive ใหม่หรือว่ารางวัลใหม่ๆ จนกว่าจะแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะต่อไปนะครับ นิสัยไม่มีplan ที่จะเพิ่มนิสัยใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็ตัวฟาร์มที่เป็นสูงกว่าระดับรุ้งเนี่ยมีการ confirm แล้วนะครับว่าจะมีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในทำการวาง plan อยู่นะ ต่อไปนะครับตัวของ Vanguard เนี่ยจะอยู่ในระดับ limited ก็คือหายากไม่ใช่ว่าแบบหาเมื่อไหร่ก็ได้ หรือว่าเอามา rerun ใหม่อะไรประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับ Shiny Transfer is never coming นะครับ ก็คือในส่วนของการโอนย้าย Shiny จากตัวธรรมดาไป Shiny เนี่ยจะไม่มานะครับโอเคต่อไปในส่วนของ Vanguard Familiar นะครับ เราจะได้จำนวน Vanguard Familiar เนี่ยต่ออัปเดตเนี่ยอย่างมั่นคงหรือเปล่าอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่มีเลขที่ตายตัวนะ อยากเพิ่มก็ต่อเมื่อ dev หรือว่าทีมผู้พัฒนาเนี่ยต้องการที่จะใส่มันเข้าไปนะครับ และอย่างโกโจกับซูคุนะเนี่ย Familiar เนี่ยจะกลับมาหลังจากอีเวนต์นี้ไหม เขาบอกว่าแน่นอนแต่ว่าจะได้ยากขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็สำหรับคนที่เอ้ยผมคิดว่าผมจะเก็บ reroll หรือผมจะเก็บตัวของซูคุนะ Familiar โกโจ Familiar ดี ก็ตัดสินใจได้แล้วนะ ก็มันไม่ได้ rare ขนาดนั้น ฉะนั้นก็พี่แนะนำว่าถ้าเป็นน้องๆแลกตัวของ reroll ได้เลยนะครับผม ต่อไปแล้ว Sneak เบจิต้าเนี่ยจะเป็น Double Evo หรือว่าเป็น Familiar เขาบอกว่าถ้าพูดไปมากกว่านี้เดี๋ยวก็จะงง เอาเป็นว่าเหมือนแบบรอดูแล้วกัน รอดูแล้วกัน เขาว่างั้นนะโอเคต่อไปแล้วโอบิโตะเนี่ยจะได้ Vanguard Familiar ไหม เขาบอกว่าก็ไม่แน่ ถ้าสมมติว่ามีการโหวตเข้ามานะครับ ผลโหวตสำหรับFamiliar เนี่ยจะมีบ่อยๆไหมเขาบอกว่าแน่นอน เพราะว่า Familiar เนี่ยมันค่อนข้างที่จะนำเสนอง่ายแบบคิดออกมาได้ง่ายพี่ก็เข้าใจนะ เพราะว่าตัวของ Familiar เนี่ยมันมีประโยชน์กว่าที่คิดนะ จากสังเกตได้ว่าอย่างตัวของซูคุนะหรือว่าตัวของโกโจเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมาได้ เพราะว่าตัวของ Familiar เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องให้เครดิตเขาเลยนะ เป็นการชุบชีวิต unit ได้ง่ายในทางเขาแล้วก็ดีสำหรับผู้เล่นมากๆเลยนะครับ ต่อไปตัวของ buff กับ balance นะครับ แล้วเขาจะทำการ buff unit ดันๆหรือเปล่าเขาบอกไม่แน่ ถ้าสมมุติว่าโหวตก็อาจจะมีความเป็นไปได้ครับประมาณนั้น แล้วสมมุติว่าเดวโลได้ buff เนี่ยโกจิต้าเนี่ยจะได้ buff ไหมเขาบอกว่าไม่นะครับ ตัว Vanguard เนี่ยจะไม่ได้ buff แล้วอย่างที่เกริ่นไปตอนimportant หรือว่าใจความสำคัญนั่นเองนะครับ แต่ว่าพวกเขาจะได้ Familiar แทนแสดงว่าอนาคตเนี่ยโกจิต้าเนี่ยพี่ว่ามีแววสูงมากที่จะได้ Familiar เป็นของตัวเองนะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ confirm นะ อันนี้พี่แค่รู้สึกเฉยๆ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยบ่นว่าโกจิต้าเนี่ยไม่ได้เก่งขนาดนั้นเออต่อไปนะครับ are all release unit getting buff แล้ว unit ที่ถูกปล่อยออกมาจะถูก buff หมดเลยไหมเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าถ้า community โหวตเพื่อมันอ่ะก็จะได้ buff เหมือนคล้ายๆแบบดันๆถ้าสมมติว่ามีการโหวตว่าอยากให้ buff unit ตัวไหนดันๆเขาก็จะ buff ดันๆให้ประมาณนั้น คุณสามารถเลิกทำให้ตัว Vanguard เนี่ยเป็น limited ได้ไหมคือเหมือนหาได้ทั่วไปได้ไหมเขาบอกว่าไม่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Vanguard unit เนี่ยเราอยากทำให้มันเป็น limited อยู่แล้ว ฉะนั้นก็ไม่ได้นะครับ แล้วนิสัยใหม่โอเค ไม่ได้มี plan ไว้นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ game mode content นะครับ เราจะมีตัวฟาร์มตังที่เป็น tier ลุงขึ้นใช่ไหม เขาบอกว่าใช่ วาง plan ไว้แล้วนะครับ แล้วมีอัปเดตโตเกียวกูไหม เขาบอกว่าno comment นะครับ ก็ไม่ได้มีความเห็นอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วอัปเดตต่อไปจะมีตัว Vanguard หรือเปล่า เขาบอกแน่นอนครับ มีตัว Vanguard นะครับ แล้วคอนเทนต์ช่วงท้ายเกมหรือ end game เนี่ยจะมีการพัฒนาไหมเขาบอกแน่นอน ตอนนี้มี plan ไว้ในหัวแล้วนะครับ ต่อไปโหมดที่มีความ unique โหมดที่มี mechanic ที่แตกต่าง น่าจะประมาณว่าแบบนอกเหนือจาก raid อะไรประมาณนี้ปะนอกเหนือจาก raid ล่ะเขาบอกว่าแน่นอนเดี๋ยวมีแน่นอน แสดงว่าไออัปเดตหน้าเนี่ยมันอาจจะเป็น dungeon หรือเปล่าอ่ะเหมือนเขาเจาะจงว่าไม่ใช่ raid เนี่ยอาจจะเป็น dungeon แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆทำเหมือนทรงนะ ต่อไป difficulty complaint ก็คือพูดในเรื่องของความยากของเกมจะมีการแก้ไขอะไรไหม เขาบอกว่าไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากนะครับ ต่อไป Familiar จะสามารถใช้ใน Boss Rush หรือว่าในโหมดที่ไม่มีการแข่งขันได้ไหม เขาบอกว่าไม่นะครับ จะทำให้ระบบเกมมันพัง แล้วอัปเดต Odyssey ล่ะ เขาบอกว่าถ้าผู้เล่นต้องการนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ แต่จริงๆ พี่ว่า Odyssey ตอนนี้ก็กลมกล่อมแล้วนะครับ อาจจะน่าเบื่อไปบ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่ายังพอเล่นได้เพลินเลยครับ การ์ดนี่ก็สนุก ต่อไปในส่วนของตัวอีเวนต์และอัปเดตนะครับ แล้ว The Over Heaven จะมาไหมนะครับ เขาบอกว่าไม่นะครับ เพราะจะมาในอัปเดต 9.0 แล้วเลเวล รหัสเนี่ยจะมีการได้รางวัลเพิ่มขึ้นไหมจาก 150 เพิ่มขึ้นไปอีกไหมเขาบอกว่ายังไม่มี plan นะครับ แล้วอัปเดต 8.5 ในเมื่อไหร่เขาบอกว่าไม่รู้นะครับ แล้วก็ plan ในอนาคตพวกอัปเดตไกลๆเนี่ยมีอะไรที่แบบสามารถบอกได้บ้างไหมเขาบอกว่า no answer ก็ไม่ได้มีคำตอบอะไรเป็นพิเศษนะครับ เกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับพารากอนล่ะ ก็ถูกแทนที่ด้วย Odyssey นั่นเองหลายๆคนอาจจะยังงงนะเผื่อกลับเพิ่งกลับมาเล่นพารากอนไปไหน ก็ถูกแทนที่ด้วย Odyssey นั่นเองนะครับ ต่อไป PVP แล้วอะไรเกิดกับทัวร์นาเมนต์ PVP เขาบอกว่า PVP ต้องถูกแก้ก่อนนะครับ แล้ว Passive PVP ล่ะ หลังจากที่ PVP ทำงานตามที่มันควรจะเป็นนะครับ แล้วรางวัลล่ะ แน่นอนก็หลังจากที่เราแก้มันแล้วนะครับผม ซึ่งกว่าจะแก้ได้ก็ต้องรอให้ปัญหาหลักๆ มันหายไปก่อน ฉะนั้นโอ้อันนี้ PVP ตอนนี้ปล่อยนอนยาวเลยครับ แล้วก็อนาคตเดี๋ยวจะน่าจะดีขึ้นนะ ต่อไปในส่วนของ Cosmetic แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ แล้วเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยก็คือมันจะมีเพิ่มไหมนะครับเขาบอกว่าก็อาจจะมีแบบเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆต่อไปแล้วสัตว์ขี่ของเนื้อเรื่องล่ะเขาบอกว่าอาจจะไม่นะ เพราะว่ามันใช้เวลามากเกินไปที่เราจะสามารถเอาเวลาตรงนี้เนี่ยไปใช้กับส่วนอื่นได้ โอเคก็รับได้ แต่ว่าก็นั่นแหละนานๆทีมีก็ดีแต่พี่ว่านั่นแหละมันควรจะมีบ้างนะก็คล้ายๆกับแบบ seasonal ก็โอเค แบบนั้นก็ได้ครับ Cosmetic Mixing ก็คือเป็นการผสมกันระหว่างมีระบบ Weapons ก็คือมีระบบอาวุธ แล้วก็มีระบบ Armor ที่เป็นเกราะนั่นเองเขาบอกว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นของทุกชุดนะครับ อันนี้พี่ว่าดีมากเลยนะ Weapon กับ Armor เนี่ย เพราะว่าบางอันเนี่ยเกราะสวยบางอันเนี่ยอาวุธสวย ก็ถ้ามัน mix and match ได้เนี่ยโอ้โหพี่บอกเลยว่า cosmetic เกมนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดูมีมูลค่าสูงขึ้นไปอีกนะต่อไปนะครับ แล้วสำหรับ skin ที่ มีการแข่งขันเนี่ยเมื่อไหร่จะมาเขาบอกว่าตอนนี้ทำการถูกรีเมคหรือทำใหม่อยู่นะครับ เพราะว่าเวอร์ชันแรกเนี่ยมันเหมือนยังไม่ดีพอ เฮ้ย ใช่เหรอวะพี่ว่าสวยมากนะตัวของไอเซนเขาว่าอย่างนั้นแต่เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ถ้าทำมาไม่ดีนี่สวยนะอันนี้สวยนะ ต่อไปแล้วทีม loadout หรือว่าเขาเรียกว่าการจัดทีมอ่ะมันจะมีเพิ่มไหมเขาบอกว่าเดี๋ยวเอา 1,000 Robux แล้วกันเดี๋ยวจัดทีมใหม่ให้เพิ่มอีกทีมนึงอะไรเงี้ยเขาพูดเล่นๆนะอันนี้พูดเล่นๆแต่ว่าในอนาคตอาจจะเป็นไปได้ครับ แล้ว emote อื่นๆล่ะตอนนี้ทำไปแล้วครับ แล้วก็แค่รอเพิ่มเข้าไปในเกมแค่นั้นพอ ระบบ System กับระบบ UI เขาบอกว่าเปลี่ยน gem เป็น trait reroll ไหมเขาบอกว่าไม่นะครับเออดีแล้วแหละ อย่าหาเปลี่ยนเลย Shiny Transfer ล่ะ ก็คือโยกตัวธรรมดาไป Shiny ไม่มีนะครับ never เลยนะครับ Familiar UI ก็คือหน้าต่าง Familiar ใน Lineup Change Screen ข้อแนะนำที่ดีอาจจะเกิดขึ้นได้ อันนี้พี่เห็นด้วยนะ เพราะว่าบางเกมเนี่ยเราเนี่ยจะต้องออกเกมนะครับ ไปใส่ Familiar ก่อน แล้วก็เข้าเกมมาใหม่ ซึ่งอันนี้เนี่ยบางทีมันก็น่ารำคาญ ถ้ามันเพิ่มเข้ามาในเกมได้เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มที่เป็น quality of life ที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ ต่อไปนะครับ หน้า skin ที่ lag นะครับ หรือ stack duplicate ก็คือ skin มันเยอะเกิน แล้วจะทำยังไงถึงจะแก้ปัญหานี้ได้บ้าง ซึ่งเขาบอกว่าปัญหานี้น่าจะแก้ได้ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยน duplicate skin เนี่ยเป็น stack stack เดียวสมมุติว่าเป็น skin โยรุจิใช่ไหมแล้วก็ skin โยรุจิแล้วก็ X 603 skin ประมาณนี้แล้วเวลาเราขายแล้วก็ sell แล้วก็อาจจะเป็นหลอด slider ที่เราชอบเลื่อนๆกันนะขาย 500 skin อะไรก็ว่าไป อันนี้น่าจะช่วยได้นะ เออ น่าจะช่วยได้ ต่อไป multiple sell button for familiar นะครับ ปุ่มขายหลาย ๆ ตัวสำหรับ familiar เขาบอก yes นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีแค่แบบกดทีขายทีละตัวนะ ต่อไปนะครับ familiar trade แล้วความเปลี่ยนแปลงของกิลมีไหม การเปลี่ยนแปลงของกิลนะครับ ก็จะอนุญาตให้เราเชิญเพื่อนได้ ว้าว โอ้โห ระบบกิลที่ไม่เราไม่คาดคิดเลยว่ามันจะมี <laughs> ก็พูดเล่นนะเออมันก็ควรจะมีแหละระบบกิลเนาะเออมันก็ตลกมันก็ตลกแปลกๆเออแต่ก็โอเคก็น่าจะตอบแบบกวนๆผสมจริงมั้งแล้วก็จิปาถะละกันนะครับ อันนี้ก็แล้วอย่างกิลกาเมสเนี่ยจะมีการ rework หรือว่าจะมีร่าง Vanguard ไหมเขาบอกว่าอาจจะต้องรออีเวนต์หรืออาจจะต้องมีการ rerun ซ้ำนะ อาจจะมีร่างอื่นให้หรือมีการ rework ให้นะครับต่อไป Familiar โปเกมอนล่ะเขาบอกไม่ครับโอ้มึงลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์แดกแน่นอนนะเขาว่างั้น เออ มันก็จริงนะ ช่อง Familiar ใส่โปเกมอน โอ้ สวย ต่อไปนะครับ แล้วระบบ portal ของ Boss Rush ที่ปลดล็อกการหมุนเวียนของบอสอะเป็นไปได้ไหมเขาบอกไม่นะครับ มันจะทำให้ไอเทมรายสัปดาห์มันอาจจะดูเพี้ยนๆไปหน่อย ฉะนั้นก็เอาแค่ว่ามีแค่ Boss Rift พอที่มันสามารถเอาไปทำ quest หรือว่าทำซูคุนะได้ทำอะไรได้ น่าจะ work กว่า แต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบทำฟาร์ม reroll ฟาร์มอะไรแบบให้มันเวียนเป็น 4 3 2 1 4 3 2 1 แบบนี้น่าจะดีแล้วนะครับ เพราะว่าไม่งั้นทุกคนมันก็จะไปฟาร์มอีกริสแน่นอน แล้วก็มันจะฟาร์ม reroll ง่ายอะไรเงี้ยวันนี้พี่ก็เห็นด้วยกับเขานะ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือการ summon เนี่ยมันจะเกิดทุกๆทาง นะครับผมสำหรับด่านที่มีหลายทางเขาบอกว่า could alternate if balance นะครับ อาจจะเป็นไปได้ถ้าสมมติว่าเขาทำให้มันสมดุลแล้วนะครับ แล้วก็แล้วในอนาคตสามารถเลือก Rift ได้ไหมแทนที่จะต้องมารอ 2 สัปดาห์ เขาบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ อันนี้ก็ต้องรอดูพี่ว่าก็เห็นด้วยนะ แบบจูฮาบัตเนี่ยมันค่อนข้างโกงอะไรเงี้ยตัวของแอสโตโฟหรือว่าจีจีก็อาจจะไม่ได้ตัว top tier มากบางคนอาจจะอยากได้จูฮาบัตอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็น่าสนใจครับ น่าสนใจมากกว่า Boss Rush แต่ว่าสุดท้าย Index Revamp with Enemy Mechanic Info เขาบอกว่าแล้วระบบ Index ที่บอกเกี่ยวกับ Mechanic ของศัตรูล่ะเขาบอกว่าก็มีในระบบ State Mechanic แล้วนะ เออ ก็เห็นเคยเห็นแวบๆอยู่ก็มันมีให้ตั้งแต่อัปเดตที่แล้วแหละ เห็นแวบๆอยู่อันนี้ก็น่าจะเป็นมี CC ขึ้นไปถามถ้าพี่จำไม่ผิด โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับในส่วนของสรุปเวที 8.0 ว่ามีอะไรบ้างเอารวมๆที่ว่าสำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นในช่วงของ Important นั่นแหละที่สำคัญมากๆ หลายๆ คนควรรู้แล้วก็โอเค สปอยก็พูดไปเรียบร้อยแล้ว อัปเดตหน้าเป็นตัวของ Dragon Ball Super นะครับ ที่มีตัวหลักเป็นโบลี่นั่นเอง โอเค ประมาณนี้ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันหน้า สวัสดีนะครับ